สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันในรุ่งสางวันพุธที่ 10 พฤษภาคม 2566 นะครับพี่น้อง ก็มาเปิดอ่านคอมเมนต์แล้ว <laughs> ดึกๆมาเปิดอ่านคอมเมนต์แล้วแอบเศร้าใจเล็กๆนะครับ ก็คือก็รับทราบครับว่ามีหลายพื้นที่ที่ผิดหวังฝนตก ยังไม่ตกตามที่คาดหวังไว้ แต่นี่ก็เพิ่งเข้าวันที่ 3 นะครับพี่น้องวันที่ 3 เองฮะที่จะเริ่มมีฝนมาตั้งแต่วันที่ 8 ฮะและผมก็บอกกับพี่น้องตั้งแต่คลิปตอนสิ้นเดือนที่ผ่านมาแล้วนะฮะที่ทำคลิปค้างไว้หลายๆวันว่าให้จับตาตัวช่วยฮะตัวช่วยของ บ้านเราที่ตัวช่วยให้เกิดฝนนั้นมาจากกระแสอากาศด้านซ้ายหรือด้านตะวันตกฮะซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่ในระหว่าง อะไรครับการพัฒนากำลังขึ้นมาเห็นไหมครับก็คือก็จับตาดูพายุไซโคลนอย่างเดียวนะฮะที่จะมาช่วยฝนทางบ้านเราดังนั้นพี่น้องก็อย่าหัวร้อนกลด่าแซะกันมามากนักเลยนะครับ ผมเดาว่าเพราะหลายท่านนะไปรับทราบเสพข่าวพายุสองข้างหนักแน่หนักแน่ท่วมแย่นะฮะเสียเป็นส่วนใหญ่ เลยลืมดูปัจจัยและเหตุผลในแต่ละวันของเส้นทางฝนที่ผมพยายามนำเสนอการพยากรณ์หรือก็คือการเดาอย่างมีหลักนี่แหละครับแบบง่ายๆเพื่ออยาก จะให้การเล่าคาดหมายอากาศอย่างไรให้ทุกท่านเข้าใจในบริบทของธรรมชาติจนถึงรับทราบว่า ฝนนั้นมาจากปัจจัยอะไรถึงจะใกล้เคียงความจริงที่สุดฮะที่บางท่านก็มักจะมาบอกว่าฟังผมพูดแล้วไม่รู้เรื่องนั่นแหละครับ แต่เสียงผมนั้นมันเบากว่าเขานะฮะเพราะว่าหัวข้อข่าวหรือหัวข้อคลิปของผมอาจจะไม่เร้าใจตื่นเต้นนะฮะจึงทำให้คนดูน้อยฮะแล้วก็ทำให้หลายท่านนั้นร้อนรนคาดหวังมากเป็นไปตามสื่อที่เขาเสียงดังนะฮะเสียงดังกว่านั่นเองนะฮะเป็นไปตามนั้นแล้วก็มาลงที่ผมบ้างนะฮะ พี่น้องอย่าลืมสิครับว่าครั้งนี้แนวโน้มของทิศทางแนวพัดจากลมมรสุมเซาเวสเนี่ยฮะต่อการยกตัวของฝนนั้นมีถึงกลางเดือนนี้นะฮะหรือวันที่ 15 นู่นนะฮะก็ยังมีลุ้นอีกหลายวันมันก็ต้องเปียกกันบ้างแหละครับไม่วันใดก็วันหนึ่ง ใจร่มๆนะครับ อย่างน้อยๆนี่อากาศก็คลายร้อนลงไปมากแล้วฮะโดยสภาวะอากาศทั่วไปในวันนี้จากภาพก็เป็นโมเดลความกดเท่ากันนะทุกท่านจะเห็นในประเทศของเรามีเกณฑ์เส้นความกดระดับ 1,010 ถึง 1,012 ขึ้นไปนั่นก็คือมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงนะฮะเข้ามาเพียงเล็กน้อยตอนบนในช่วงสั้นๆนะฮะแล้วก็ช่วงเช้าเท่านั้นนะฮะ ดูจากสีก็ได้ครับพี่น้องเห็นไหมครับสีก็ออกตกสายไปก็สีเขียวเป็นความกดต่ำทั้งหมดฮะสีเขียวจางเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่สีน้ำตาลหรือออกเหลืองซึ่งเป็นเกณฑ์สูงนะครับดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับการยกตัวของฝนครั้งนี้ที่จะตกส่วนใหญ่ต่อไปเนี่ยฮะน่าจะมาจากแนวลมสอบนะฮะแนวสอบของลมมรสุมเซาเวสแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่แนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นนะฮะซึ่งช่วงเวลาการตกนะต้องรอการสะสมพลังงานศักย์ ฝนมักจะตั้งหลักทำงานช่วงเย็นๆค่ำๆนะฮะเย็นดึกค่ำดึก เย็นๆค่ำๆดึกๆนะฮะเหมือนฤดูฝนที่ผ่านๆมานั่นแหละครับ และครั้งนี้หากจะให้มีฝนคลึกฝนหนักอย่างที่หวังนะเป็นบริเวณกว้างได้ต่อไปเราก็ต้องเฝ้ารอกำลังเสริมที่ซึ่งเป็นกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะจากการพัฒนาตัวของหย่อมโลหมายเลข 91B นั่นเองฮะมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ทิศทางการเคลื่อนของหย่อมนะฮะและความแรงนะฮะว่าจะหมุนคว้างได้เร็วขนาดไหนถ้าเคลื่อนห่างออกไปก็ช่วยไม่ได้ฮะฝนก็จะน้อยลงจนถึงแห้วโดยปริยายเหตุเพราะสายลมหอบความชื้นที่เข้ามาเติมนั้นมันไม่มีนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่น้องมองความกดใกล้ศูนย์กลางของหย่อมด้านซ้ายมือล่างเห็นไหมครับที่หมุนๆอยู่ในวันนี้อยู่ในระดับ 990 เองฮะกว่ามิลลิบาร์นั่นก็หมายความว่าหย่อมโลลูกนี้ฮะก็ได้กลายเป็นพายุหมุนในระดับดีเปรสชันไปเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะฮะนี่ก็คือแนวโน้มอากาศนั่นเองครับโดยถัดไปนะจากภาพแบบจำลองการเคลื่อนไหวของพื้นลมฮะของพื้นลมสองคู่ขนานเนี่ยครับซ้ายเป็นแนวพัดของลมล่างหอบความชื้นขวาเป็นคลื่นกระแสลมบนฮะ โดยทุกท่านดูซ้ายก่อนฮะซ้ายมือท่านจะเห็นว่าวันนี้ลมล่างยังคงพัด2ทิศทางนะทิศทางแรกก็เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัด ยกนะยกตวัดเป็นลมใต้ขึ้นไปปกคลุมประเทศไทยในทุกภาคเห็นไหมครับ โดยมีลมตะวันออกเฉียงใต้อีกสายหนึ่งนะฮะหนึ่งทิศทางพัดขึ้นไปปกคลุมตอนบนของประเทศไทยด้วย ซึ่งลมทั้งสองทางนี้เขาก็จะพัดขนานเป็นแนวยาวเหยียดไปจนถึงภาคเหนือเห็นไหมครับแล้วก็บางพื้นที่ที่เขาจะประกบบรรจบสอบกันมีปะทะกันเบียดกันนะซึ่งนั่นก็จะทำให้กระแสอากาศยกตัวเป็นฝนฟ้าคะนองได้โดยทั้งกำลังลมที่พัดปกคลุมนั้นนะฮะเป็นยังไงครับพี่น้อง มันยังมีกำลังอ่อนนะครับเห็นไหมครับจากสีสเกลความเร็วหรือ speed ลมนะเป็นสีน้ำเงินนะเห็นพื้นนะครับสีน้ำเงินเข้มเลยจัดว่าอ่อนที่สุดนะฮะอันนี้เองฮะฉะนั้นจึงเป็นเหตุทำให้ฝนที่ยกตัวขึ้นในแต่ละวันนะครับพี่น้องจึงไม่กระจายเต็มพื้นที่ทั้งจังหวัดทั้งอำเภอตามที่ดูสีในโมเดลฝนที่คาดหมายฝนแจ้งคาดหมายไว้นั่นเองนะครับปัญหาการคาดเคลื่อนมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะที่ผมได้พร่ำบอกทุกวันว่าสเกลสีลมมันอ่อนฮะลมมันอ่อนในขณะที่พี่น้องดูภาพขวามือนั่นก็คือกระแสลมบนนะฮะนำพาฝน ลมคู่ขนานที่สามารถมีอิทธิพลต่ออากาศได้เช่นกันวันนี้ก็พัดเป็นตะวันออกเฉียงใต้คล้ายๆลมใต้นะครับ ก็เข้าปกคลุมตอนบนของไทยโดยที่ภาคใต้นั้นวันนี้เปลี่ยนแนวมาพัดเป็นอะไรครับแนวลมบนที่พัดมาจากทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือเฉียงใต้นะครับเห็นไหมครับพัดผ่านมา ดูทรงลมคร่าวๆแล้วเป็นไงครับพี่น้องมองแล้ววันนี้นอกจากภาคใต้ฝนจะเพิ่มแล้วนะฮะเนื่องจากว่าลมมันทิศทางไปในแนวเดียวกันคือลมล่างและลมบนเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ภาคอีสานติดภาคกลางและภาคเหนือในกรอบสี่เหลี่ยมฝนก็จะดีกว่าเขา ขึ้นมานิดนึง เหตุจากลมคู่ขนานประสานสามัคคีชุมนุมกันนะแล้วก็มีแนวด้านตะวันตกของประเทศนะครับแนวทางภาคเหนือ นะจากมีลมสองทิศทางพัดบรรจบสอบกันเห็นไหมครับพี่น้องนั่นเองเมื่อลักษณะลมคู่ขนานเป็นเช่นนี้ ก็จะทำให้ตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่11พฤษภาคมภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ก็บริเวณจังหวัดแถบทางด้านตะวันตกแนวลมสอบก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรนะฮะแล้วก็มีพื้นที่ที่อยู่ทางด้านตรงกลางขึ้นไปทางด้านภาคเหนือตะวันออกคือจังหวัดน่านแล้วก็เพชรบูรณ์ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดพื้นที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ โดยที่ภาคกลางของไทยนั้นก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้10%ถึง20%ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีก็ติดแถวตากด้านบนนะฮะสำหรับภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้40%ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีโดยที่ภาคใต้ก็จะมีฝน ฟ้าคะนองได้30%ถึง40%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชปัตตานียะลานราธิวาส ในขณะที่ไปดูพื้นที่เพื่อนบ้านเรานะฮะสป.ลาวก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ถึง30%ของพื้นที่ ก็ตกได้บริเวณแขวงไซสมบูรณ์เวียงจันทร์บริคำไซเซกองอัตตปือและจำปาสัก คลื่นลมในทะเลวันนี้นะฮะอ่าวไทยคลื่นสูง1เมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง2-4เมตรสวัสดีครับ